เคยเดี๋ยวผมจะเล่นเกมนี้อีกเช่นเคย รูปแบบผู้เชี่ยวชาญ อ่ะ กดไปครับ คือ อันเริ่มเกมมาแล้วคือ อ้ำผมก็ได้เป็นฟามินเหมือนเดิม ตามที่หวัง ตามที่เลือกนะครับ สี เหลืองคุณตามผมเอ้ยสี สีชมพูผู้ผิด เอ๊ะ อ้าวคนละเดีย อ่ะ นี่ จ้องจะเดียวคน อืม เพราะอันนี้ ไม่ต้อง ทำทับอวกาศ เดี๋ยวเรา เล่นแล้ว โอ้หาตัว ก็ทิ้งเสียงเป็น เสียงก่อนครับเป็นเป็น รีวิวกินข้าวมาอยู่มาครับเรียนหนึ่งคน อืม โอเคโอเคโอเคไปไปเกม กล้องไว้ตรงนี้ดีกว่าคือคือไม่ไม่ไม่คือโอเคกล้องคือเลื่อนมา กล้องผมผม มัน โอ้ไม่ผมได้เกลือ ผมจะเป็นกลม อืม อย่างมีเดีย โดดทั่ว ว่าเก็บผมจะมาโดดทั่วทุกคนไม่มีใครสงสัยหรอก ผมนายช่างวิศวกรมาโดดทั่วเล่นนะ วัง นะจ๊ะ เดี๋ยวนะ เวททำก่อน นะ ไม่จะเดิน ว่า เนาะ ใช่ครับผมเป็นวิศวะครับ วิศวะอ่าดิท่อยังไม่โดดเลย ภาษาคลิป ฮะ คุณดาวได้คุณดาวได้วิศวะ โอ้พระเจ้า ท่านพ่อเฮ้ยสวัสดีเพื่อนจะมาจ้องผมเหรอหายตัวเอ้าตัวทอยยังไม่ได้ เฮ้ยเชียวดีวิยาเพื่อนอย่ามาฆ่าผมนะใครจะมาฆ่าผมผมจะ ใช้วิชาขโมยกระสุน แมว แมว อ้าว เฮ้ยทุกคนตอนเด็กเขา คนเด็ก ว่ามันเป็นโจ๊กหา โจ๊กโจ๊ก เออโจ๊กกูทอดได้สุดยอดเพื่อน เอาดีเอา เอาดีเอาดีผม อ่า ปามี มาดีปามีสแกนเออเอาดีหาผมมีสแกน แล้วทำไมเออคนดูหนึ่งคน ว่าคนที่เข้ามาดูก็ กดไลค์ด้วยนะครับ นี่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 ทุกคนตามผมมาผมมีสแกนนะครับนี่ตามมาเลย เดี๋ยวขอสแกนก่อนเพื่อนขอสแกนก่อน ขอสแกนก่อนไอ้หนุ่ม ออกผมจะสแกน ออกดิผมจะสแกน เอ้าไม่ออกอ่ารีบสแกนเพื่อน เร็วเร็วเร็วรีบสแกนครับ อ่าสแกน นี่ไงครับเออเอาไงผมผมมีสแกนด้วย เอาดิเอาดิ ฮะ สแกนยังไม่จบ สีม่วงกบฏ สีม่วง โอ้โห อะไรวะสแกนยังไม่เสร็จ อ้ำทุกคน ทุกคนครับ ผมไม่ได้ พอดีอายมัน ปิดประมูลอายมันโหดเกินเอ๊ะ ตัวตีน้อง ยิบสองบ้าบ้าเอ๊ะเกือบแล้วเกือบตัวแฝง อืม ตัวแฝงตัวเปล่าวะไปสแกนตัวแฝงดีกว่า ยังต่อดีกว่าสู โลกจิตตัวน้ำเขามาผมตบกับบานยักษ์นะ ไอ้จ้าดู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  นี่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 เฮ้ยบามินอย่าไอ้เหลืองเหลืองเหลืองอย่าเหลืองอย่าเหลือง โนโนแพมแพม โนแพมแพมยังหยุดตกอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ ฮ่าฮ่าเดี๋ยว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  ม่วงกับส้ม ฮ่าเดี๋ยว ฮะ คุณพูดใหม่ดิคุณพูดใหม่ดิ เดี๋ยวให้ไอ้ขาวตรวจดูดิผมยืนอยู่เป็นเพื่อนด้วยให้ขาวตรวจดิถ้ามันฆ่าโบดเอาดิ อ่าให้ขาวยืน เองต้องยืนนะขาว ถ้า แพ้แพ้ครับแพ้แล้ว เออแพ้แล้วเห็นเปล่า เห็นเปล่าแพ้แล้ว เป็นไงล่ะครับแพ้โดนโหวตครับเรียบร้อย เออ ก็ อืมแป๊บหนึ่งนะ มันจะอันดับได้ยัง โอ้วันละเก็บไปแล้วเหรอ วะ ดู เริ่มเก็บไปแล้ว อ่าอ่าอ่าเริ่มเก็บเริ่มเก็บตัว
เจอแต่เด็กกระโปรงอีสานเด็กกระโปรงเต็มไปหมดเลยเนี่ยเด็กกระโปรงเด็กกระโปรงเด็กกระโปรงเต็มไปหมดเลย
โอ้ยใครเด็กกระปวกเองแล้วเป้าเด็กกระปวกไอ้น้อง
ไม่กระโปรงไงเสี่ย
น้องก็เด็กกระปวก
สงสัยสีส้ม
ไม่น้องน้องเด็กกระปวก
พวกเขาอยู่แบบนี้มานานเป็นสามปีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเด็กกระปวก น้องมันเด็กกระปวกนะ เนี่ย ที่จะเป็นโจ๊กเกอร์ เนี่ยที่จะเป็นโจ๊กเกอร์เนาะ ได้แบกได้ล็อก ได้แบกได้ สำหรับ แม็กจะมาเปลี่ยนไฟนะ ครับ อืม กลับมา เจอเจอศพ อ๋ออ๋ออยู่ข้างศพอ๋อ อืมอืมน่าเชื่อถืออยู่ครับน่าเชื่อถืออยู่ เออโคตรโคตรน่าเชื่อถือเลยอ่ะ อืมผมผมเชื่อผมเชื่อคุณนะครับ เออผมผมเชื่อคุณผมเชื่อคุณ อืมผมไม่ว่ากันครับน่าเชื่อถือมากครับ เออ พี่พี่พี่น่าเชื่อถือมาก ผมนับถือคุณมาก โคตรจะนับถือเลยไอ้หนุ่ม ผมผมเชื่อถือมาก อืม ผมเชื่อถือเขานะบอกเลย ผมอะเชื่อถือ มันเนี่ยผมเชื่อถือเขามาก อืม โคตรจะเชื่อถือเลยอะ แบบโคตรเชื่อถืออะ โอ้ผมเชื่อถือเขามาก ยอดนะ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว เออ เยี่ยม เยอะเยอะเยอะเลย ผมว่า จ้าเรา มาเตรียมตัว จิครับครับเป็นอย่างนี้ ครับอย่าลืม ผมเป็นแบ็คแจ็คดอกดอกดอก
ไอ้สี
บวชตัวไหนครับบวชตัว
แน่แน่
คุณน่ะ
ไหน
คุณบดแล้วฮะ
บวชบวชตัวไหนครับ
เดินมาอยู่
ผมไม่ได้
ดีกว่า
เลยครับ สีขาว
ซ่อมไฟอยู่เลย แล้วก็แล้วก็มา report อะไรกันเนี่ย
อืมบวชบวชตัวไหนบวชตัวไหนครับ
กูกำลังเดินไปห้องไฟอยู่เลย
กำลังเดินไปจำเฟซแล้วเดินไปเดินมาไปเจอศพ แดงยืนอยู่ข้าง
อ่าผมกดข้ามนะครับ อืมผมกดข้ามครับ โอเค มา ก็ ในอาบูเกมที่ดีที่เกมอะไรก็ตาม ขึ้นเลยนะครับ จำตรงชื่อเลยครับ ครับ โทษ เก็บสุด เก็บ เออ กับข้ากระตุกนี้จึกจึกจึก จืดดือ จืดดือ รายงานสด ชัดเลยใครเป็นสีเขียวครับทุกคนวัดเขียวออกน้อง หนุ่มน้อยวัดเขียวหนุ่มน้อยวัดเขียวครับ
สีชมพูร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สีชมพูร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
สีขาวครับสีเขียว
สีชมพูแน่นอนนะเพราะผมยืนเฝ้าแดงอยู่ สีชมพูไอ้สีม่วงมันยืนอยู่เฉยเลยสีชมพูเดินมาปาด
โอ้โหสีเขียวครับสีเขียว
ตอนแรกว่าจะวิ่งตามนะตอนนี้ โหดดีกว่า
ผมว่าสีเขียวสีชมพูไม่น่าเป็นนะผมรู้เลย
เจอศพที่ในห้องอาหารใช่ไหม
เออ เออ
แล้วคุณแน่ใจหรือว่าคุณไม่ได้เป็นคนฆ่า
น่าเบื่อมาก ใจเย็นน้อยเขียวน้อย เขียวน้อยเขียวน้อยใจเย็นน้อย
ผมไม่ค่อยเชื่อใจสีเขียวนะ
น้อง น้องเขียวน้อยน้องใจเย็นหน่อยไม่ก็คือบอกใจเย็นใจเย็นดี
แปลกๆผมคิดไม่ใช่ผมผมจะไปทำ quest แล้ว ผมไปทำ quest อยู่ในห้องไฟ
อืม
เลือกใครดี เอาเป็นว่าเราทุกคนเลยบทเราบททุกคนเลย
ผมว่าสีเขียวแปลกๆนะ อืม ทำไมอ่ะโหวตไปยังถ้าว่า สีชมพูวิ่งมาป่าสีชมพูต้องพูดดิเออ ไม่ใช่ละมั้งไม่ใช่ชมพูละมั้งเขียวคุณค่าเองปัด ค่าเองโหวตเองหรือเปล่าครับ มั่นใจแล้วทุกคนลองโหวตสีเขียวดูถ้าสีเขียวเป็นคือสีชมพูบริสุทธิ์ มีสแกนพร้อมมือผมไม่เชื่อครับผมไม่เชื่อเจอแบบนี้บ่อยแล้ว เจอแบบนี้บ่อยมีสแกน ไปดีๆผมโดนปาดเอง โอ้เจอแบบนี้มาบ่อยแล้วมีสแกน
ผมเป็นนายอำเภอครับทุกคน
ผมนี่ท้อเลย
ฟังกูนี่กูเป็นนายอำเภอกูยืนเป้าแดงอยู่
อ๋อ
ถ้ามันมีพิรุธกูยิงมัน
ถ้าเองเป็นนายอำเภอเองก็ต้องฆ่าชมพูดิ
แต่กูยืนอยู่ตรงกลางพอดี
เดี๋ยวฟังพี่ผมก่อน
มันอยู่เฉยๆแต่กูมาปาดฟัง
คุณจะเถียงกันหาพ่อ
ฟังผมก่อนดิ
กูหน่อย
เหรอ
ระเบิดมาสีเขียวอ่อนกูระเบิดมันสีเขียวมี
สีเขียว สีเขียว เขียว
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่ครับกูบอกแค่นี้อ่ะสีชมพูครับ
สีเขียวฟังผมก่อนดิ ถ้าถ้าเองถ้าเองเป็นอำเภอเนี่ย อ่า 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 อ่าแห่งสี อ่าสีเขียว เดี๋ยวจะจับพี่ด้วย จะปวดเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวไม่นะ กดกดแล้วมั้งเฮ้ยอย่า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 อ้าวผมเดี๋ยวบอกไม่เชื่อกัน มีสแกนตลอด เห็นไหม เดินป่า เห็นไหม มีสแกนเออเจอตลอดแหละแต่ว่ามีสแกน เจอจนจะ โดน โอเคครับก็คลิปก็จบ